สามเณรสังกิจจะ สามเณรน้อยผู้สร้างศรัทธาให้โจรห้าร้อยคนกลับใจมาบวชในพระพุทธศาสนา เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เมตตาเล่าเรื่องสามเณรสังกิจจะหลายวาระจึงนำมาถ่ายทอดต่อเป็นคติธรรมดังนี้ สามเณรสังกิจจะเกิดในตระกูลเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถี มารดาเสียชีวิตขณะที่ยังเป็นทารกอยู่ในครรภ์ เมื่อสัปเหร่อนำศพมารดาไปเผาวันรุ่งขึ้น เมื่อญาติญาติไปเก็บอัฐิกลับพบว่าทารกในครรภ์ไม่ไหม้ไฟยังมีชีวิตอยู่อย่างปาฏิหาริย์ ญาติญาติจึงตั้งชื่อว่าสังกิจจะแปลว่าเกี่ยว เพราะที่หางตาทารกมีรอยฉีกขาด เนื่องจากถูกตะขอของสัปเหร่อเกี่ยวขณะเผาศพมารดา เมื่อมีชีวิตรอดเช่นนี้ บรรดาหมอดูต่างๆ ได้ทำนายสังกิจจะกุมารไว้สองใน กล่าวคือถ้าอยู่ครองเรือน พวกเครือญาติเจ็ดชั่วโคตรจักไม่ยากจน แต่ถ้าออกบวชจักมีพระภิกษุห้าร้อยรูปเป็นบริวาร เมื่อสังกิจจะกุมารมีอายุได้เจ็ดขวบ ก็ปรารถนาที่จะบวช ญาติญาติจึงพาไปขอบวชจากพระสารีบุตร ในวันบวชนั้น ขณะพระสารีบุตรให้ตะจะบัญจกะกรรมฐาน คือกรรมฐานที่มีหนังเป็นที่ครบห้า ได้แก่ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง สามเณรสังกิจจะได้พิจารณาและบรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาในขณะที่ปลงผมเสร็จและได้พำนักอยู่ในสำนักของพระสารีบุตร ต่อมามีกุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีสามสิบคนได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจนเกิดความเลื่อมใสแล้วกราบทูลขอบวช พระพุทธองค์ทรงทราบ พระพุทธองค์ทรงประทานบวชให้ เมื่อบวชได้ห้าพรรษาก็มีความประสงค์จะพากันจาริกไปปฏิบัติธรรมณป่าแห่งหนึ่ง จึงไปกราบทูลลาพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงเล็งญาณเห็นภัยที่จักเกิดแก่พระภิกษุเหล่านี้ จึงรับสั่งให้ไปลาพระสารีบุตรก่อน แล้วค่อยจาริกเข้าป่า เมื่อพระภิกษุทั้งหลายไปลาพระสารีบุตร ท่านจึงสั่งให้สามเณรสังกิจจะร่วมเดินทางไปด้วย แต่พระภิกษุปฏิเสธ เกรงว่าจะเป็นภาระ เพราะสามเณรสังกิจจะยังเป็นเณรน้อยอยู่ พระสารีบุตรกล่าวว่าสามเณรสังกิจจะจะไม่เป็นภาระแก่พวกเธอ พวกเธอต่างหากที่จะเป็นภาระแก่สามเณร พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ดี จึงส่งพวกเธอมาลาเราก่อน พระภิกษุจึงจำใจต้องพาสามเณรสังกิจจะไปด้วย เมื่อลาพระเถระแล้วทั้งหมดก็ออกจาริกเข้าป่า เดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านที่มีความเลื่อมใสศรัทธา ได้นิมนต์ให้อยู่จำพรรษา พร้อมจะร่วมกันอุปถัมภ์บำรุงตลอดพรรษา พระภิกษุเหล่านั้นจึงรับนิมนต์ วันหนึ่ง มีชายยากไร้ผู้หนึ่งหนีภัยแล้งมาจากต่างเมือง กำลังเดินทางไปขอพึ่งลูกสาวอีกเมืองหนึ่ง เดินมาถึงหมู่บ้านนั้นด้วยอาการหิวโหย ขณะนั้นพระภิกษุกลับมาจากบิณฑบาตพอดี จึงเกิดความสงสาร แบ่งอาหารให้กิน ในที่สุดชายผู้นี้ก็อยู่อุปถากพระภิกษุในหมู่บ้านแห่งนั้น ราวสองเดือนผ่านไปชายยากไร้ผู้นั้นคิดถึงลูกสาว จึงหนีออกจากที่พักสงฆ์ในหมู่บ้านแห่งนั้น ระหว่างเดินทางไปหาลูกสาว ได้พบโจรห้าร้อยคนกำลังจะทำพิธีพลีกรรมแก่เทวดา เมื่อชายยากไร้นั้นเดินผ่านไปโดยไม่รู้อิโหนอิเหน จึงถูกพวกโจรจับตัวมัดไว้ เตรียมที่จะฆ่าเพื่อทำพลีกรรม ชายผู้ยากไร้ได้ร้องขอชีวิต และบอกว่าตนเองเป็นผู้ยากไร้ กินเดนพระภิกษุเทวดาอาจจะไม่ชอบ พร้อมเสนอให้ไปจับพระภิกษุมาทำพลีกรรมจะดีกว่า พวกโจรเห็นด้วยจึงให้ชายยากไร้นำพวกตนไปยังที่พักสงฆ์ในหมู่บ้าน เมื่อถึงที่พักสงฆ์โจรพร้อมศาสตราวุธข่มขู่ว่าต้องการพระภิกษุหนึ่งรูป เมื่อทำพิธีพลีกรรม พระภิกษุทั้งหลายต่างก็ตกลงกันไม่ได้ว่าจะส่งรูปใดไปกับโจร สามเณรสังกิจจะจึงขออาสาไปเองและบอกว่าพระพุทธเจ้าและพระสารีบุตรให้ตนมาก็เพื่อแก้ปัญหานี้ แล้วเดินตามพวกโจรเข้าป่าไป